รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง และตรงที่ทรายยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือปากน้ำประแสค่ะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ใครหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี และมักจะแวะถ่ายรูปค่ะ ถ้าได้มาเที่ยวที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ แต่วันนี้ค่ะทรายจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ และอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะคะ นั่นก็คือ U Forest Cafe ฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมค่ะไม่อยากตกเทรนด์นะ ตามทรายมาเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้ค่ะทรายก็เข้ามาอยู่ที่ U Forest Cafe แล้วค่ะ ส่วนด้านข้างทรายก็คือพี่ไอซ์ค่ะ ผู้บริหารของที่นี่นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ไอซ์ค่ะ พอทรายก้าวขาเข้ามาที่คาเฟ่พี่ไอซ์แล้วคือแบบ ว้าว คือทุกอย่างดูอลังการต้นไม้ใหญ่พื้นที่กว้างใหญ่ จุดมุ่งหมายหรือว่าที่มาที่ไปในการสร้างที่นี่อะค่ะ คืออะไรคะ
ที่ไม่ได้ไปครับต้องบอกแต่แรกกับคุณพ่อเป็นคนที่นี่เขาอยากจะสร้างอะไรให้กับชุมชนให้แบบนักท่องเที่ยวเข้าชุมชนของเรามากขึ้น
ค่ะ
ด้วยความที่เขาชอบต้นไม้เขาก็ได้เอาต้นไม้ล้อมต้นไม้มาปลูก
โอ้
ต้นไม้ของเรานี่มีอายุประมาณ200 ปี100 ปีนะครับ
โห
ใช่อย่างต้นด้านหน้าของคาเฟ่เนี่ย
ค่ะ
คือต้นมะขาม200 ปี
โอ้โห
และบริเวณด้านรอบของเราเนี่ยคือต้นกันเกา100 ปีครับ
โอ้มีหน้าค่ะคือต้นใหญ่มาก
ใช่ครับ ใช่เขาอยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวเพราะในอนาคต5 ปี 10 ปีเนี่ยก็คือจะมีคุณค่ามากขึ้น
อ่า
ใช่แล้วเขาก็อยากทำร้านกาแฟมีน้ำตก
ค่ะ
ใช่ด้วยความชอบของเขาครับ
โอ้โห ก็คือชอบในความเป็นธรรมชาติแต่ว่าอยากถามพี่ไอดีกว่าค่ะ
ธรรมชาติ
ในส่วนของคาเฟ่เราอ่ะคือมีแบ่งโซนยังไงบ้างคะ
ครับ แล้วก็เป็นโซนภายนอกที่เป็น theater สามารถนั่งชิลๆได้แล้วก็เป็นสะพานที่ให้คนเดินถ่ายรูปได้ครับแล้วก็มีถ้ำ
อ้าว โอ้
แล้วก็ไฮไลท์ของเราคือน้ำตกที่ใหญ่
โห
ใหญ่สุดในภาคตะวันออกแล้วครับ
โอ้ย
ใช่
โอ้ยถ้าพี่ไอพูดขนาดนี้แล้วอะอยากเข้าไปดูไฮไลท์ของที่นี่แล้วล่ะค่ะพาไปหน่อยนะคะ
ได้ ได้เดี๋ยวพาไปดูได้เลยครับ
โอเคไปกันค่ะ
ครับ นี่ก็คือไฮไลท์ของเราครับ น้ำตกใหญ่สุดในภาคตะวันออกแล้วครับก็คือเราสร้างขึ้นมาครับใช้เวลาประมาณ2
ค่ะ
ปีถึง3 ปี
อ๋อ
อันนี้เป็นหินจริงทั้งหมดนะครับ
เหรอ
ใช่เป็นหินจริงทั้งหมดเลยที่เรา
ต้นไม้เหรอคะ
ต้นไม้ก็จริงครับ
เหรอ
ใช่อย่างนี้พอเราเปิดน้ำตกเนี่ยเราจะรู้สึกสดชื่นเย็นสบาย
มันได้กลิ่นไอเย็นๆนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
โอเคแล้วก็คือกลิ่นของเขาว่ามันเหมือนแบบเป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะ
ใช่ธรรมชาติจริงๆครับ
เนาะมีหน้านักท่องเที่ยวมาตรงนี้ก็คือเนี่ยแหละจะมาถ่ายรูปตรงนี้เป็นหลักเลย
ใช่ นอกจากไฮไลท์น้ำตกของเราแล้วเรายังมีไฮไลท์อีกอย่างนึงครับ
ค่ะ โอ๊ยเตรียมเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
หลังน้ำตกหลังน้ำตก
หลังน้ำตกมีอีก
ไปดูไหมครับคุณทราย
อยากดูมากเลยค่ะนำเลยค่ะไปทางไหนเอ่ย
ไปเลยกันเลยครับได้เลย และนี่ก็คือจุดไฮไลท์ของเราแล้วครับ
โอ้
ที่ว่าด้านหลัง
ด้านหลังของน้ำตกเหรอคะ
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้มันเหมือนถ้ำอ่ะ
ต้องลองไปดูว่าคืออะไรใช่ใช่
จริงเหรอแต่ละตื่นเต้นอีกแล้วงั้นตามมาเลยค่ะ
ได้
ใครนำดีเชิญก่อนเลยค่ะ
ได้ได้
Come on
ข้างในแล้วก็จำลองเป็น
เฮ้
หิน
ย
งอกหินย้อยนะครับใช่
โอ้นี่มันถ้ำจริงๆนี่นา
เหมือนถ้ำจริงนะครับ
ใช่เข้ามาก็คือจะได้ฟีลลิ่งถึงความเย็นเหมือนอยู่ในถ้ำจริงๆนี่แหละโอ้ยจำลองนี่เหมือนถ้ำมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ค้างคาว
อ้าว
ค้างคาว
อ้าวอุ้ยแบบนี้เด็กๆน่าจะชอบนะคะ
ใช่แล้วเราก็มีเนี่ยรูปโบราณนะครับที่เราวาดไว้
อ๋อเหมือนมนุษย์ถ้ำมาเขียนไว้สมัยก่อน
ใช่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 สมัยก่อน
โอ้เหมือนเลยอย่างนี้เราไม่ต้องไปเดินถ้ำให้น่ากลัวแล้วเนาะ
ใช่
มาเดินถ้ำที่นี่ดีกว่า
แต่บางคนกลัวนะครับเข้ามากลัวใช่นึกว่าแบบถ้ำจริงๆเลยครับ
ใช่ไหม อ่ะ อ๋อนี่สร้างเหมือนเกินไปแหละคนเลยกลัวถ้าอยากมาบอกเลยว่าสนุกแน่ๆมาเที่ยวที่นี่ได้เลย
ใช่ใช่ มุมถ่ายรูปเยอะมากบอกเลย
ค่ะ
ใช่
การตกแต่งที่นี่คือเป็นแนวอะไรคะ
แล้วก็เป็นสไตล์ modern ครับที่มีความแบบเรียบหรูสวยงามใช่อย่างแบบเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้หรือโต๊ะอะไรเงี้ยคือทางดีไซเนอร์เป็นคนออกแบบก็คือจะไม่ซ้ำกับที่ไหนครับใช่ก็คือสั่งผลิตเลย
จริง อ๋อ
ยิ่งใหญ่สมการรอคอยทุกปีจริง ๆ ค่ะ กับการมอบความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC ร่วมมือกับสยาม Discovery เป็นปีที่ 6 แล้วนะคะ ในการสร้างความสุขไม่ซ้ำใคร ผ่านต้นคริสต์มาสรักโลก Sustainable Living Christmas Tree 2023 สำหรับปีนี้พิเศษสุดๆ กับการมาร่วม collaboration สุดยิ่งใหญ่กับเบลลี่กอมหมีสีชมพูตัวยักษ์ที่โด่งดังจากประเทศเกาหลีใต้สูงถึง 4 เมตร พร้อมต้นคริสต์มาส upcycle จากพลาสติกประเภท HDPE สูง 11.50 เมตร โดยได้จำลองเบลลี่วิลล่าซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเบลลี่กอมผสานกับความเป็นไทย ด้วยรถตุ๊กๆ ที่ทำมาจากพลาสติกประเภท HDPE ในรูปแบบบรรจุภัณฑ์ชนิดต่างๆ ซึ่งมีน้ำหนักรวมประมาณ 2,115 กิโลกรัม และเมื่อจบงานแล้ว GC U-Turn จะนำกลับเข้าสู่กระบวนการจัดการอย่างถูกวิธี รีไซเคิลและ upcycle turn ชีวิตให้พลาสติกใช้แล้วกลับมาสร้างประโยชน์ใหม่ เพื่อช่วยลดพลาสติกใช้แล้วไปสู่หลุมฝังกลบ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 2,181 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งเทียบเท่ากับต้นไม้ใหญ่จำนวน 229 ต้นเลยทีเดียว
ต้องบอกว่าเราพิเศษแบบนี้ทุกปี แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษก็คือว่านอกจากที่เราจะร่วมรณรงค์ในเรื่องของทำ sustainable ในการยั่งยืนแล้วเนี่ยนะคะ เราจะมีความสุขที่สดใสก็คือมีเบริกอมเนี่ยเข้ามาสนุกสนานร่วมกับเราด้วยนะคะ ก็เป็น collaboration ที่เป็น international มากขึ้น เป็น global destination มากขึ้นนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกว่าความสุข ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะส่งมอบให้กับคนไทยแล้วนะก็อยากให้รู้สึกว่าลาน Discovery Plaza แห่งนี้จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่จะเชิญชวนคนไทยทุกคนมารับความสุขร่วมกันค่ะ
ปีนี้เราก็ แปลกใหม่นะครับ เอาพลาสติก HDPE มาทำเป็นต้นคริสต์มาสขวดแชมพูนม น้ำมันเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องรีไซเคิลมันด้วยนะครับ ต้องนำกลับมาใช้ วันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เรื่อง ESG หรือความยั่งยืนเราก็ทำต่อเนื่องนะครับ เรามี partner ที่ดีอย่างทางสยามพิวัตรเนี่ยแสดงให้เห็นถึงการมาร่วมกันทำช่วยโลกนะครับ แล้วก็เอาเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้นะครับ เราก็ทำไปตลอดนะการสร้างแพลตฟอร์มในการเก็บขยะนะครับทั้งขยะพลาสติกขยะอะไรต่างๆ หมุนเวียนกลับมาใช้รีไซเคิลแล้วก็ upcycle นะเป็นของดีๆ เป็นของน่าใช้ครับ ก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ
นอกจากนั้นผู้ที่มาร่วมงาน Sustainable Living Christmas Tree 2023 นอกจากจะได้รับพลังความสุขแล้ว ยังได้รับพลังความรู้ ถึงประโยชน์จากการทิ้งให้ถูกประเภท และรู้จักพลาสติก HDPE มากขึ้น ว่าสามารถนำกลับมา upcycle เพิ่มมูลค่าให้พลาสติกอย่างไม่รู้จบ
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเนาะเพราะว่าจะสร้างความตระหนักรู้ให้กับหลายๆคนเนาะที่อาจจะไม่มีความรู้หรือว่ามองไม่เห็นว่าเอ๊ะมันจะนำกลับมาใช้ยังไงครับผมการแยกขยะนะครับมันจะช่วยลด process ในการ รักษาโลกเราไว้ได้อย่างยั่งยืนมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีโลกใบนี้เราก็ ไม่มีตัวตน
Sustainable คือแบบเป็นเทรนด์ trendy ของโลกมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้ทุกคนแบบ keep doing ต่อไปทำต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็น่าจะมีนวัตกรรมใหม่ๆให้เราแบบ รู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามารถรักโลกได้มากขึ้นครับ
นอกจากนั้นไม่ควรพลาดกับกิจกรรม Plastic Fantastic turn ชีวิตให้ฝาขวดพลาสติกใช้แล้ว ซึ่งจะเปลี่ยนจากฝาธรรมดากลายเป็นพวงกุญแจ DIY ที่ไม่เหมือนใคร และยังเอาใจสายแฟชั่นสุดๆ ที่พร้อมให้เป็นเจ้าของกับ Up to You Pop Up Store แฟชั่น Upcycle พลาสติกใช้แล้ว คอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่ร่วมออกแบบโดยดีไซเนอร์แถวหน้าของไทย เช่น Greyhound Iconic Ticky Wow มะม่วง ปอมชาน และยังมีจุดตั้ง GC U-Turn ตามจุดต่างๆ ที่จะเข้ามาช่วยจัดการพลาสติกใช้แล้วอีกด้วย มาหาความสุขง่ายๆ เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกัน รีบมากันนะคะ เพราะงานนี้มีถึงวันที่ 14 มกราคม 2567 แล้วพบกันนะคะ ณ สยาม Discovery ค่ะ
ก็คือทางเดินตรงนี้จะยกระดับสูงขึ้นมาจากพื้นปกติเพื่อให้เราเดินได้
ใช่ ได้เพื่อที่จะได้ดูมุมวิวทิวทัศน์ได้สวยงามมากขึ้นครับ
โอ้ โอ้ดีนะคะ
แล้วก็เป็นมุมถ่ายรูป
อ๋อโอ้ใช่
ใช่อย่างนี้ด้านล่างเราก็มีต้นไม้นะครับ
อ๋อจริงๆด้วยอ๋อมีหน้าถึงทำเป็นทางแบบเป็นช่องๆให้เรามองเห็น
ใช่ ใช่เป็นช่อง ใช่ครับเป็นต้นไม้ครับตอนเย็นๆก็จะมีแบบเด็กๆมานั่งเล่นสนาม
ค่ะ
ครอบครัว
อ๋อ
ลูกหลานมาวิ่งเล่น
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็ ตอนเย็นวันเสาร์ครับเราก็จะมี folk song ก็จัดด้านสนามหญ้าเลยครับก็จะมีนั่งชิลๆร้องเพลงฟังเพลงกัน
ค่ะ อ๋อสั่งอาหารมากินข้างนอกได้ไหมคะ
ใช่ ได้ครับได้
ดีเลยดีเลย
ต้นกันเกาต้นนี้ครับที่
โอ้
ว่ามีอายุประมาณ100 กว่าปีครับ
100 กว่าปี
ใช
สู่ งมากค่ะ
ใช่ใหญ่มากครับลำต้นใหญ่มากจริง
โอ้โหคือต้องแบบใช้หลายคนโอบเลย
ๆใช่ใช่
แล้วทำไมเราถึงเลือกปลูกต้นกันเกราล่ะคะ
ก็คือเป็นต้นไม้ที่หายากครับแล้วก็เราจะอยากอนุรักษ์ไว้
ค่ะ อ๋ออ๋อ
ต้นที่อายุเยอะขนาดนี้คือเราหาได้ยากจริงๆ
น่ะใช่ไหมคะแล้วก็เห็นว่าความหมายดีด้วยเป็นต้นมงคลที่ถ้าเกิดบ้านไหนมีพื้นที่ปลูกต้นเนี้ยเขาว่าเฮงด้วยนะเรามีปลูกอยู่กี่ต้นคะ
ใช่ ใช่ เรามีประมาณ10 กว่าต้นครับ
เดี๋ยวมีหน้าละเฮงเอาเฮงเอาเออค่ะแต่ว่าที่นี่คือธรรมชาติไม่ได้มีแค่ต้นไม้ไม่ได้มีแค่ที่น้ำตกมองไปทางด้านหลังของพี่ไอซ์
ใช่ <laughs> ใช่ นู่นครับ
ก้อนหินอันนี้ของจริงเหรอคะ
หิน ของจริงครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเราลองเดินไปดูกันครับ
อ่ะไปค่ะไปค่ะ
ว่าใหญ่ขนาดไหนได้
คือยังไงคะคือคุณพ่อชอบ
ใช่ชอบเขาก็เลยแบบ ไปซื้อมาสะสมสะสมมาใช่แต่ก้อนนี้เป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับ
อ๋อ อืมอ๋อใช่เพราะว่าจะมีหินเนี่ยตั้งแต่
ใช่ ตั้งแต่ทางเข้าใช่ใช่ครับ
ทางเดินเข้า แล้วก็มีนักท่องเที่ยวก็คือจะแวะถ่ายรูปกัน
แวะมาถ่ายรูปใช่เพราะว่าไม่เคยที่เจอหินใหญ่ขนาดนี้ใช่อันนี้คือเป็นรูปทรงธรรมชาติเลยนะครับ
โอ้ใช่ คือไม่ว่าจะแวะถ่ายรูปตรงจุดไหนของก้อนหินนะคะก็สวยหมดเลย
สวยทุกมุมเลยครับเพราะว่ามันหาชมได้ยากก็อยากให้แบบนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาถ่ายรูปเซลฟี่อะไรเงี้ย
นี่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 
ใช่ใช่ มุมนี้ก็อาจจะมองเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็ได้นะครับก็คือ
โอ้
ลักษณะก้อนหินไม่เหมือนกันใช่
โอ้ใช่เป็น background ถ่ายรูปเก๋ๆ
ถ่ายรูป
อันน่
<laughs>
<laughs> สวยงามสวยงามอ่ะของหายากของที่นี่ไม่ใช่มีแค่ก้อนหินแล้วก็ต้นกันเกรา
ได้ เรามีต้นมะขามที่มีอายุ200 ปีครับ
อุ้ยนี่อายุเยอะกว่าอีก
ใช่ใช่มีต้นเดียวครับไปดูได้เลยครับ
โอ้โห โอ้ใหญ่จริงๆต้องเรียกเป็นคุณทวด
<laughs>
คุณทวดต้น
ใช่
คุณทวดต้นไม้
คือล้อมกันนี้น่าจะต้องหลายคนนะ
โอ้จริงค่ะโอ้โหก็คือเป็นต้นที่ขุดมาแล้วมาตั้งไว้ที่นี่เลย
ใช่ใหญ่มาก ใช่ใช่ครับเพราะว่าที่นี่เป็นที่นาที่แบบไม่มีอะไรเลยครับคือเราล้อมมาปลูก
อืม ใหญ่มากแล้วก็ให้ความร่มรื่นดีมากเลยค่ะ
ร่มรื่นเย็นมาก
เนาะ
ใช่
และตอนนี้ค่ะทรายก็เข้ามาอยู่ด้านใน U Forest Cafe แล้
ใช่เลย
ว ที่นี่สวยอีกแล้วค่ะที่นี่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก
<laughs> อย่างภาพวาดภายในและภายนอกนะครับ
โอ้
ภายในนี้ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประแสที่จะมีเรือรบ
อ๋อ
แล้วก็มีทุ่งโป่งทองมีนกมีเรือใช่
อ๋อ
ได้วาดไว้
อุ้ยเหมือนมาที่นี่ก็คือได้รู้หมดแล้วว่าที่ประแสมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
ใช่ ใช่เลยครับ
โอ้โหครบเลยจริงๆ
ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกัน
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะตรงนี้คือถ่ายรูปโซนไหนก็ได้สวยหมดเลย
ใช่ ได้สวย
แต่คาเฟ่ถ้าสวยอย่างเดียวไม่ได้ค่ะเรื่องเครื่องดื่มก็สำคัญนะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
เป็นเมล็ดกาแฟจากที่ไหนคะ
ปางขอน ใช่
ใช้วัตถุดิบของบ้านเราเนี่ยแหละจริงๆก็พรีเมียมไม่แพ้ใครเลย
ใช่บ้านเรา ใช่ใช่ของเราก็ดีอยู่แล้ว
น่ะเห็นไหมคะแล้วบวกกับเครื่องที่คัดมาอีกแล้วด้วย
ใช่ perfect ใช่ครับ
ฉะนั้นกาแฟหนึ่งแก้วก็คือไงคะหอมกรุ่น
หอม
อร่อยไม่เหมือนใครแน่นอน
ได้ <laughs> ใช่เลย
โอ้โห เครื่องก็ดีที่สุด เมล็ดกาแฟก็พรีเมียมสุดๆแบบนี้ราคากาแฟแก้วหนึ่งเท่าไหร่คะ
ใช่ ราคาเราเริ่มที่60 บาทครับ
60 บาทเหรอคะ
ใช่ครับ
ตั้งราคาผิดปะคะ
ไม่ผิดครับ
ทำไมตั้งราคาแค่นี้เองคะ
ก็คือเราอยากให้ชุมชนคนในชุมชนเนี่ยสามารถเข้าถึงกาแฟร้านกาแฟเราได้ใช่
จะได้มาทานได้ทุกวันอ๋อนี่แหละ
ใช่ครับทุกวัน
แล้ว
มีคนมาทานซ้ำเยอะนะครับ
จริงเหรออาณาติดใจ
ใช่ ใช่ติด
<laughs> ถ้าคุณผู้ชมได้มาอาจจะต้องมาซ้ำๆเหมือนลูกค้าท่านอื่นๆด้วย
ใช่ใช่
แต่ว่าเครื่องดื่มที่นี่ไม่ได้มีแค่กาแฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีอย่างอะไรอีกบ้าง
เรามีทั้งวอฟเฟิล
อืม
คอฟเฟิลแล้วก็เป็นขนมปังปิ้ง
อ๋อ
แล้วก็บิงซูมะปี๊ด
เอาอุ๊ยน่าสนใจไม่เคยได้ยินชื่อนี้
เอ้ย ใช่
โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าใครบอกว่าอยากทานกาแฟก็มาได้หรืออย่างถ้าคนไม่ทานกาแฟล่ะคะ
ได้ครับ ก็มีเป็นพวกอิตาเลียนโซดาหรือจะเป็นชามัทฉะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่สับปะรดโซดาอะไรครับมีครับ
โอ้ก็คือเมนูที่นี่หลากหลาย
ใช่ ใช่หลากหลาย
แล้วคิดเองเลยไหมคะ
คิดเองครับลง detail ทุกอย่าง
อ๋ออ่ะโอเค คุณผู้ชมฟังแล้วอยากจะมาที่นี่ แต่อยากรู้แล้วว่าที่นี่คือเรานั่งทานยังไงคะในห้องแอร์อย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ก็คือเรามีทั้ง indoor และ outdoor ครับก็คือสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากนั่ง
อ๋อ
indoor ก็สามารถนั่งด้านในได้หรือว่าอยากจะนั่งชมธรรมชาติก็สามารถนั่งชมด้านนอกได้เลยครับ
เบ็ดเสร็จแล้วรองรับได้ประมาณลูกค้ากี่ท่านคะ
ได้ประมาณ100 กว่าท่านครับ
โอ้โห
ใช่
แต่สังเกตนะคะ เต็มทุกจุดเลย
แน่นครับแน่นเลยใช่
ต่อคิวยาวมากโอ้อย่างนี้เราเห็นมาทั้งแบบเป็นคู่ก็มีเป็นครอบครัวก็มี
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดแบบมาเป็นกลุ่มแก๊งใหญ่ๆ มาได้ไหมคะที่นี่
มาได้เลยครับเพราะว่าพื้นที่เราสามารถรองรับคนได้จำนวนมากเลยครับ
ค่ะ มีเป็นห้องส่วนตัวไหมคะ
มีครับ
เหรอ
ใช่
เออเป็นยังไงคะห้องนั้น
หรือจะประชุมสัมมนาหรือจะมานั่งคุยงานใช่แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องที่มุมสวยที่สุดเลยครับ
อืม เหรอ
ใช่
แล้วถ้ามาเป็นแก๊งคือรองรับห้องเนี้ยรองรับได้กี่คนคะ
ได้ประมาณ 15 คนถึง20 คนครับ ใช่
อุปกรณ์อำนวยความสะดวก
ใช่
ครบ
ครบมีห้องน้ำในตัวด้วย
โอ้โห ค่ะ
ใช่สะดวกสบายเลยครับก็คืออยู่ในห้องน้ำได้ตลอดทั้งวันเลย
นี่แหละนี่แหละเอาเป็นว่าอยากมาสไตล์ไหนมาได้หมดเลยชิลๆก็ได้หรือมาทำงานยังได้เลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่เลย
โอเคคุยกันเยอะแล้วล่ะหิวแล้วจริงๆคอแห้งมากเสิร์ฟเลยได้ไหมคะ
คอแห้งแล้วใช่ไหม ได้เลยได้เลยครับ
โอเคจัดมาเลยเมนู signature ของที่นี่
จัดไปครับได้
โอเคค่ะ
แต่ signature ของเราก็คือบิงซูมะปี๊ด
แล้ว บิงซูมะปี๊ดหาทานที่อื่นไม่ได้
ไม่ได้ครับที่นี่ที่เดียวครับคิดสูตรเอง
ยังไง โอ้โหยกนิ้วเลย
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.และบริษัทปตท.สผ. Energy Development จำกัด เข้าร่วมฝึกอบรมและประชุมเชิงปฏิบัติการ การเตรียมความพร้อมและการตอบสนองต่อเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหล ซึ่งจัดโดยกรมเจ้าท่า และได้รับความร่วมมือจากอีกหลายภาคส่วน ได้แก่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล กองทัพเรือ กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ กรมควบคุมมลพิษ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สมาคมอนุรักษ์สภาพแวดล้อมของกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมัน หรือ IESG และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากเกิดเหตุการณ์ขึ้น กรมเจ้าท่าได้จัดให้มีการฝึกอบรมและประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อการเสริมสร้างความรู้ให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง และมีการฝึกซ้อมตามแผนชาติเป็นประจำทุกปี โดยการประชุมเชิงปฏิบัติการและการฝึกอบรมครั้งนี้ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันและเคมีภัณฑ์แห่งชาติ ครั้งที่ 13 ซึ่งจัดขึ้นในปี 2567 การประชุมเชิงปฏิบัติการและการอบรมในครั้งนี้ให้ความสำคัญกับการจำลองสถานการณ์ และฝึกซ้อมทางการตอบสนองต่อเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหล ตามบทบาทและหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน ตามโครงสร้างของร่างแผนการจัดการมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันและเคมีภัณฑ์ทั้งการประเมินสถานการณ์ การเลือกวิธีการจัดการที่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดการเหตุการณ์ในภาวะฉุกเฉิน เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และมีความพร้อมหากต้องรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว ได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ การประชุมเชิงปฏิบัติการและการฝึกอบรม ร่วมกับหน่วยราชการต่างๆ ครั้งนี้ เป็นหนึ่งในการดำเนินงานของปตท.สผ.ซึ่งให้ความสำคัญสูงสุดกับการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย มั่นคง อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อม โดยตระหนักเป็นอย่างยิ่งว่าธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยสูง บริษัทจึงยึดถือด้านความปลอดภัยเป็นพื้นฐานที่สำคัญในทุกกิจกรรมการดำเนินงาน เพื่อให้มั่นใจว่าการปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และมีการเตรียมความพร้อมในการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉิน ให้เป็นไปตามมาตรฐานกฎหมาย และมาตรฐานสากลค่ะ
โอ้โห วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ พี่ไอซ์พารายการ The Destination เข้ามาอยู่ในห้อง VIP เลย
ใช่
พร้อมกับเมนู signature ตรงหน้า น่ากินทุกอย่าง แต่ว่าแต่ละเมนูคืออะไรและพิเศษยังไงบ้างคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะอันนี้คือปังปังปาร์ตี้เซ็ต
ปังปังปฏิเสธชื่อน่ารักเชียว
ใช่ ก็คือจะมีทั้งหมด5หน้า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโอวัลตินนมอันนี้
อ้าว
เนยนมน้ำตาลอันนี้พิซซ่าแฮมชีส
ว้าว อืม
โดยสูตรร้านเราเองนะครับใช่แล้วก็พริกเผาหมูหยอง
อ่า ค่ะ
แล้วก็เป็นกระเทียมหน้ากุ้ง
โอ้โห ก็คือขนมปังเราเอาไป
ใช่ ไปอบ
อบอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็เสิร์ฟเป็นเขียงแบบนี้เลยครับ
โอ้โหก็คือมาใหญ่แบบนี้เลย
ยาวเลย ใช่ใช่
ก็มีครบหมดเลยนะคะ ใครที่แบบชอบสายหวานๆเป็นทางนี้
ใช่อันนี้เด็กๆทานได้ใช่ครับ
เนาะเด็กๆแล้วแบบเมนูคาวๆก็ได้
ใช่ครับ
เออครบกินเซตนี้เข้าไปก็อิ่มนะคะ
อิ่มจุก นั่นคุณทรายนั้นก็เป็นทะเลมิลเชค
เนาะ ว้าวทะเลยังไงคะ
เด็กๆก็ทานได้ เป็นสีฟ้าเหมือนน้ำทะเลเลย
แล้วความพิเศษของเมนูนี้ล่ะคะ
ก็คือในนี้เราจะมีใส่ไอติมปั่นไปด้วยครับเป็นไอติมวานิลา
อุ้ย โอ้โหน่าจะนัวๆหอมๆแน่เลย
ใช่นัวๆหอมหวานๆเยลลี่ใช่ครับหน้าผมนี่คือมะปี๊ดอเมริกาโน่
แล้วก็มีแซมด้วยเยลลี่ มะปี๊ดมะปี๊ดคืออะไรคะ
มะปี๊ดก็คือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ให้ความเปรี้ยวแทนมะนาว
อ๋อ
ใช่จะเป็นของพื้นที่จันทร์กับระยองครับ
พอฝานมาข้างในเหมือนส้มเลยอ่ะ
จะเป็นแบบนี้ใช่ใช่คือจะมีความเปรี้ยวคล้ายมะนาวแต่จะมีความหอมกว่า
อ๋อ
ใช่ส่วนอันนี้ก็คือเป็นมะปี๊ดโซดา
อืมค่ะ
ใช่ และ signature ของเราก็คือบิงซูมะปี๊ด
แล้ว บิงซูมะปี๊ดหาทานที่อื่นไม่ได้
ไม่ได้ครับที่นี่ที่เดียวครับคิดสูตรเอง
ยังไง โอ้โหยกนิ้วเลยทานคู่กับอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จะมีท็อปปิ้งเป็นเยลลี่นะครับแล้วก็เป็นพริกเกลือ
พริกเกลือทานกับน้ำแข็งบิงซูเนี่ยนะคะ
ใช่ครับต้องลองครับแล้วนี่เป็นคอลลาเจนผงบุกครับแล้วก็เป็น
อู้ โอ้ อุ๊ยตายแล้วผิวจะได้ดี
แอลมอนด์สไลด์ ใช่
แล้วตัวเกล็ดน้ำแข็งของเราคือพิเศษยังไงไหม
คือเป็นน้ำมะปี๊ดเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ที่เราผสม
อ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เอาเข้าเครื่องทำเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
ใช่ใช่
มันก็คืออันเนี้ยที่นี่จะไม่ใช่เป็นแนวแบบเนื้อนุ่มๆแต่จะมีความแบบกรอบๆของเกล็ดน้ำแข็ง
ไม่ครับเป็นนุ่มๆเลยครับ
เอานุ่มๆเหรอ
ใช่ใช่
อุ๊ยตายแล้วอย่าตัดสินโอ้เนาะอย่าตัดสินจากภายนอกต้องตัดสินด้วยปากเราเนี่ยแหละ
คุณสายต้องลองต้องลองใช่ ใช่
โอ้โหพูดมาสักขนาดนี้แล้วทั้งคิดสูตรเองวัตถุดิบพรีเมียมอีกอย่างนั้นก็คือชิมเลยดีกว่าพร้อมกับชมวิวที่บอกว่าสวยที่สุดแล้ว
ใช่ครับมุมนี้สวยที่สุดแล้ว
ลุยค่ะ มาชิมบิงซูมะปี๊ดดีกว่า โอ้โห ค่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่ท็อปปิ้งเพิ่มเติมเข้าไปกัน นี่ สดชื่นมากกินแล้วตาตื่นเลยค่ะบอกเลยว่าใครที่ชอบทานอะไรแบบเปรี้ยวๆนะเมนูนี้รับรองว่าโดนใจแน่ๆอ่ะไปต่อดีกว่ามาที่เมนูนี้บ้างค่ะสีฟ้าดั่งน้ำทะเล ว้าว อุ้ย น่ากินมากเลย ก็คือไอติมนี่แหละ อุ้ยอร่อย หอมหวานละมุน คือลงตัวมากเย็นๆสบายๆกินแล้วรู้สึกดีมากเลยค่ะ เลิศ เมื่อสักครู่นะคะเราชิมเมนูจากมะปี๊ดที่เป็นบิงซูเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาต่อกันที่เครื่องดื่มกันบ้างดีกว่าขอเริ่มต้นที่นี่เลยมะปี๊ดโซดา จะแซ่บจะปี๊ดจะจี๊ดขนาดไหนมาลองดีกว่า ถ้าเกิดกินตอนอากาศร้อนๆนะคะหรือว่ากินไปชมวิวน้ำตกไปบอกเลยว่าแก้วเนี่ยตอบโจทย์จริงๆเลยสดชื่นมาก ต้องบอกเลยนะคะว่าเมนูที่นี่ก็คืออร่อยทุกเมนูเลย เครื่องดื่มก็สอบผ่านหมดทุกเมนูด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาทานที่นะคะ แนะนำว่าให้รีบมาด่วนๆเลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนทรายขอลุยตรงหน้าก่อนเลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับเมนูพิเศษของทางร้านเราปี๊ดไหมครับ
อยาก ปี๊ดมากค่ะปี๊ดไม่ได้ปี๊ดอะไรนะคะ คือมะปี๊ดเขาแบบว่าสุดๆจริงๆ ใครที่แบบง่วงๆนะคะ เจอมะปี๊ดไปนะตาตื่นตั้งแต่คำแรกเลย
ตื่นทุกคนแน่นอน
ใช่ แต่เครื่องดื่มก็คือหอมอร่อย แล้วก็รวมไปถึงตัวปังปัง
ครับ
ปังปังก็คืออร่อยทุกหน้าเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยคือเชื่อว่าคุณผู้ชมอิจฉาแล้วแหละอยากจะมาที่นี่ มาได้วันไหนเปิดปิดกี่โมงคะ
ทางร้านเราปิดทุกวันจันทร์นะครับส่วนวันธรรมดาเราจะเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เราจะเปิดแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่มครับ ใช่
แล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะมาจองห้อง VIP
ได้
ติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
เข้ามาสามารถติดต่อได้ทางเพจของร้านเราได้เลยครับชื่อว่า
ค่ะ
U Forest Cafe ครับสามารถทักแชทหรือว่าสามารถโทรมาแจ้งก่อนได้เลยครับ
ได้เลย
ใช่ครับ
รับรองว่ามาไม่ผิดหวังค่ะ แต่ขอบอกจากใจจริงเลยว่าไม่เคยเจอคาเฟ่ที่ไหนที่คนเยอะขนาดนี้
ใช่ <laughs> ครับ
ที่นี่ถือว่าเยอะที่สุดเท่าที่เคยเจอมาแล้วค่ะเพราะว่าทุกคนมาแล้วต้องประทับใจ
ครับ
แล้วก็อยากจะมาซ้ำๆด้วยรวมไปถึงทรายนะคะ
ใช่ ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ไอมากเลยค่ะ ที่พาเที่ยว U Forest Cafe ขอบคุณค่ะ
ครับต้องขอบคุณครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดระยอง หรือมาที่อำเภอแกลงค่ะ แนะนำเลยว่าให้มาเที่ยวที่ U Forest Cafe ค่ะ เพราะทุกคนจะต้องประทับใจแน่ๆ เนื่องจากว่าไม่ว่าเราจะไปในมุมไหนของคาเฟ่แห่งนี้นะคะ จะต้องประทับใจกับความใส่ใจรายละเอียดของเจ้าของที่นี่จริงๆ เพราะที่นี่ค่ะเขาอยากให้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของคนระยองของคนไทยที่รับรองว่ามาแล้วจะต้องประทับใจทุกคนและที่สำคัญเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุนะคะเพราะที่นี่นั้นมีทั้งวิวสวยๆ อาหารอร่อยๆ มุมถ่ายรูปให้เราได้ทำกิจกรรมที่นี่กันด้วย ประทับใจแน่นอนเลยค่ะ หากคุณผู้ชมเปิดมาชมรายการไม่ทันตั้งแต่ต้น หรืออยากย้อนชมความประทับใจครั้งผ่านๆมา สามารถเข้าไปชมได้ที่แฟนเพจ The Destination นะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทีมงานด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทาง TNN ช่อง 16 สำหรับวันนี้ทรายและรายการ The Destination ต้องลาไปก่อนนะคะ แต่คุณผู้ชมอย่าลืมหาเวลาออกไปท่องเที่ยว เพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันเยอะๆค่ะ สวัสดีค่ะ
The Destination.